สวัสดีทุกคนวันนี้พิมก็จะมาขอรีวิวนะ วันนี้เป็นวันสอบเก้าวิชาสามัญวันแรกนะคะ ก็จะมีวิชา หนึ่ง ก็คือชีวะ สอง ฟิสิกส์ แล้วก็ภาคบ่ายก็เป็น ภาษาไทยแล้วก็สังคมนะคะ ก็ วิชาแรกเนาะชีวะ ซึ่งพิมก็ ติวไปไม่ที่เอาใช่ถูกละติวไปนิดหน่อย แล้วก็บวกทำข้อสอบเก่าอีกนิดหน่อย แล้วก็แบบ มีความรู้เดิมบ้างนิดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือผลที่ออกมาก็คือตอนเข้าไปตอนแรกเลยใช่ไหมพิมพ์อะไปถึงสนามสอบประมาณแปดโมงยี่สิบห้าตลอดทุกสนามสอบอย่างเงี้ยแปดโมงยี่สิบห้าแล้วเข้าห้องสอบเลยแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมวิชาแรกก็คือ ชีวะ ชีวะพิมพ์รู้สึกว่ามันยากกว่า แต่พิมพ์พิมพ์ทำไม่ได้เลย คือทำไม่ได้จริงๆอะคือทำไม่ได้แบบไม่มั่นใจเลยสักข้อเดียว มัน ออก ตามหนังสือสสวทก็คือใครที่อ่านไปอ่ะก็คือจะจำได้ ใครที่มีหนังสือก็จะทำได้ พี่มาลองหาซื้อไฟล์สสวทแล้วที่เป็นแบบวิชาชีวะหรือวิชาอื่นๆอ่ะ แต่คือมันไม่มีเลย มันมีแต่แบบคู่มือของครูอ่ะซึ่งแบบมันไม่ได้สรุปไว้ด้านหลังหรือใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม ก็ไปดูใช่ไหมมันไม่มีขายแล้วก็แบบไม่มีหนังสือ อันนี้ก็คือแบบทำไงทำไงดีก็คือ มันไม่มีจริงๆอ่ะก็คือโอเค เราก็เหมือนแบบดิ่งแล้ววิชาเนี้ยก็หาข้อที่ทำได้ก็เปิดไปแบบมันไม่มีอ่ะข้อที่ทำได้คือแบบไม่มีเลย แล้วก็ ก็ทำไปต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบตอนแรกอะเราดูนาฬิกาใช่ไหมเฮ้ยมันผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงเองเราจะทำเสร็จแล้ว แล้วพอวิชาต่อไปมาชีวะอีกรอบนึงนะ ซึ่งพิมพ์อะดูแล้วใช่ไหมแล้วมันคือแบบมันไม่มีข้อที่ทำได้ แล้วเราอะก็เลยโอเค เราก็ดิ่งอะ ชีวะพิมพ์อะดิ่งข้อสี่คือแบบก็ยาวเหมือนกันประมีประมาณ เยอะอะคือแบบมันเยอะมากคือแบบทำไม่ได้เราแบบมองคนข้างหน้าข้างหลังเราไม่ได้แบบนั่งท้ายสุดหรือหน้าสุดใช่ไหมเราก็มองคนข้างหน้าข้างหลังเฮ้ยเขาก็แบบทำเต็มที่แบบทำหมดเลย แล้วก็มีคนข้างหน้าพิมพ์อะหลับใช่ไหมโอเค หลับดีเปล่าวะก็มองซ้ายมองขวาไม่มีใครหลับมีคนตั้งใจอ่านหมดเลยเสร็จแล้วพิมพ์ก็หลับคนที่สองของห้องนั้นแล้วก็มีเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเดียวกันหลับเหมือนกันเสร็จแล้วก็คือตอนหมดเวลาเหลือห้านาทีทุกคนแบบเปิดเปิดเปิดคนอื่นนะเปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิดแล้วแล้วตอนแล้วก็หมดเวลาแล้วคนแล้วก็ออกมาจากห้องสอบใช่ไหมทุกคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมทำไม่ทันเลยทำไม่ทันเลยใช่ไหมสำหรับพิมก็คือพิมหลับตั้งแต่แบบเหลือประมาณ สี่สิบห้านาทีอะใช่เหลือสิบห้านาทีคือหลับแล้วคือทำไม่ได้มันเกินความสามารถเราเกินไปโอเค อันนี้ฟิสิกส์ต่อฟิสิกส์ สำหรับพิมพ์อะฟิสิกส์อะรู้สึกว่า ให้ความยากประมาณสัก ประมาณหกเต็มสิบแล้วกัน ความยากคือหกเต็มสิบก็คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะก็ จริงๆอะพิมพ์ทำหมดครบทุกข้อนะก็มีแบบเดาบ้างนิดนิดหน่อยๆคือแบบมันไม่ทันจริงๆแล้วก็ข้ออัตนัยอะพิมพ์ก็ตั้งใจทำนะตั้งใจแบบตั้งใจแบบมาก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 แล้วก็ไปดูเฉลยใน Twitter ใช่ไหมคะ ไปดูเฉลยใน Twitter คือเราอะไม่ตรงกับคนอื่นเลยแบบไม่ตรงไม่ตรงจริงๆอะซึ่งเราก็ตั้งใจคิดแล้วเราก็เต็มที่กับมันมากคือแบบมันก็ไม่ตรงเลยข้อกาก็รอลุ้นผลคะแนนแล้วกันเนาะว่าโอเคเราจะ ได้เท่าไหร่ตามที่หวังไว้ไหมส่วนภาษาไทยอะสำหรับพี่แม็กก็คือเหมือนปีที่แล้วมาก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  เปิดมาข้อแรกก็เหมือนละพอข้อต่อไปสิบข้อต่อไปก็คือแบบเหมือนเลยมันก็ระดับความยากอยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบแล้วกัน สำหรับพิมพ์เกือบทำไม่ทันแต่ก็ทันแต่ก็ต้องรอดูว่าที่เราต่อไปอ่ะคือมันจะถูกไหม พิมพ์รู้สึกว่าอันเนี้ยมันง่ายกว่า เออก็ง่ายง่ายกว่าตอน พี แอด อีกของเด็กดีอะ แต่ก็เราดูคะแนนแล้วกันไม่อยากแบบพูดเยอะว่าเดี๋ยวง่ายแล้วก็คะแนนออกมามันก็แบบไม่ได้ดีเท่าที่หวังไว้เนาะแล้วก็สังคมวิชาสุดท้ายของวันที่วันเสาร์ที่สามนะคะสังคมนะสำหรับพิมพ์ก็โอเคระดับหนึ่งมันก็แต่ มันก็เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะ ส่วน ของพุทธศาสนานะสำหรับพิมพ์อะคือพิมพ์ไม่ได้เรื่องนี้เลยแต่ก็มีความรู้นิดๆหน่อยๆเรื่องโอวาทพระปาติโมกข์โอวาท โอวาทใช่ไหม พระปาติโมกข์แล้วก็ มีพวกพระพุทธศาสนานิดๆหน่อยๆที่แบบยังพอมีความรู้เก่าเศรษฐกิจพอเพียงนู่นนี่นั่นหรืออ่านข่าวมาบ้างก็ยังมีความรู้อยู่ ว่า มีความมั่นใจในระดับหนึ่งหวังว่าคะแนนจะตามคาดตามที่หวังนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีสอบมีคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็เคมีนะคะก็มาดูกันว่าจะทำได้ไหมส่วน อังกฤษอะอิงอะพิมพ์ทำไม่ค่อยได้เลยพิมพ์ไปสอบ ซี ยู แท็บมาแล้วก็รู้สึกว่ามันคะแนนมันไม่โอเคโอเน็ตก็ไม่โอเค เกรดอิงก็ไม่โอเคแต่วิชาสามัญไม่รู้จะโอเคไหมแล้วก็คณิตศาสตร์อะเราก็เราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็สุดความสามารถของเรา ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะคะก็พรุ่งนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีติดตามคณะที่หวังนะคะมีโอกาสพิมพ์ก็อยากจะมาแชร์คะแนนให้ดูเนาะว่าคะแนนปีนี้เป็นยังไงสอบ พี แอด เป็นยังไงนะว่ามันแบบดีหรือไม่ดียังไงมันต่างแตกต่างจากเดิมไหมเรามีความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมไหมข้อสอบมันยากขึ้นไหมหรืออะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนะคะ บ๊ายบาย อ๋อขอฝากเด็กหกห้าไว้อีกรอบหนึ่งนะคะขอให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือฝึกฝึกทำโจทย์อ่านหนังสือสสวท อยู่แบบเรื่อยๆแบบฝึกทบทวนได้แล้วนะ เพราะว่าเวลามหกคือแบบมันสั้นนิดเดียวมันแบบแบบทุกคนอาจจะคิดว่าเออเวลาเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ตั้งเยอะอ่ะต้องหนึ่งปีอะโหจะรีบอะไรล่ะ แต่พี่จะบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ คือเวลามันเหลือสั้นนิดเดียวเองฝนหนึ่งปีแค่หนึ่งปีเอง มันแบบมันสั้น แล้วก็ตอนแรกอะพี่อะตอนแรกพี่เหลือเจ็ดเดือนใช่ไหมพี่บอกโอ้ชิวๆผลสุดท้ายพอเหลือหนึ่งวันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชิวแล้วนะทุกคนมันเป็นเรื่องซีเรียส พี่อะร้องไห้แบบเครียดประมาณสามเดือนแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้นับแบบเป็นยี่สิบสามสิบครั้งได้แล้วขอให้น้องๆเด็กของห้านะคะ สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ